เอาอีกแล้วออกมาจะหลงทางออกอีกแล้วแทนแต่อ่อนยืนก็ตั้งแตนตะลึงตะลังก่อนนะคะ นี่เพราะว่าเงินเกือบหมดแล้วเนี่ยเงินเหลือ200กว่า เหรียญหมดครับทุกคนเหลือแค่เหรียญหลักสิบ เนี่ยเติมไป2เหรียญก็420เนี่ย470เหรียญ50พอได้อยู่ โอเคครับทุกคนสรุปคือต้องหยอดใหม่แล้วเราจะเอากี่บาทดีอะ ทุกคนเราใช้เงินหมื่นเพื่อจะเติมแค่500โอ้โหก็เราไม่มีแบงค์พันเหลือเอ้ย ทุกคนนายเห็นมา9,500มาทีนี้ตาของผมและมาดูกันว่ามีเงินกี่บาทผมว่ามีเงิน100กว่าแน่เลยใช่ไหม อุ้ย420แน่ เยอะเหมือนกันนะ ถ้างั้นของผมไม่ต้องเติมครับเพราะว่าผมเงินเยอะ ไปแล้วนะ ไปแล้วเด้อ ตอนนี้ก็หนาวอยู่นะครับแต่ในองศาบอกว่า14องศามันเป็นไปได้อย่างไร คือต้องให้ทุกคนมาสัมผัสอากาศหนาวอ่ะ ผมเสียใจมากเลยจะได้มาเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ว้าวทุกคนตอนแรกนั่งเป็นรถไฟผ่านด้วยมันเหมือนรถไฟความเร็วสูงเลยแต่จริงมันไม่ได้เร็วมา มีคนไม่ไหวมีคนกดตัว อุ้ยโคตรเย็นเลยผมก็เริ่มไม่ไหว นอนไปเลยมาครั้งสุดท้ายแล้วทุกคน ว่าแต่ญี่ปุ่นที่ผมถ่ายในช่วงนี้มีหลายตอนนะมีตั้ง3ตอนนะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมี3ตอนหรือ4ตอน แต่น่าจะ3ตอนแหละผมกะวางแผนว่าตอนแรกเนี่ยคือตอนที่เราไปเที่ยวกันตอนเช้า ส่วนตอนบ่ายๆเนี่ยก็จะเป็นการเดินทาง part ที่2แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรานั่งเครื่องบิน2เครื่องใช่ไหมก็จะเป็น part ที่3ตอนนี้ทุกคนบอกหนาวหมดนะขนาดพ่อผมขี้ร้อนนั้นเนี่ยยังต้องรูดซิปเลย ทุกคนวันนี้เราจะมาดูของก่อนนะเผื่อพรุ่งนี้เรามาจองกิน เฮ้ยทุกคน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 ดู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 ทุกคนดูความเร็วของลิฟต์โหลิฟต์เร็วมากลิฟต์เร็วมากลิฟต์เร็วมาก เนี่ยทุกคนเสียวมากเลยเฮ้ยทุกคนไปชั้น18แล้ว เฮ้ยเสียวนะเนี่ยเฮ้ยเสียวนะเนี่ยเฮ้ยเสียวนะเนี่ย ชั้น45ครับผมกลัวมากเลยนะ ไม่แต่ว่ามันเร็วอะแล้วทุกคนคิดดูดิ45ชั้น45ชั้นโอ้โหยังสูง โหทุกคนเนี่ยเรามาดูวิวกันเลย ทุกคนดูสะพานตรงนั้นดิสวยมาก เนี่ยตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งอะแล้วดูวิวตรงนี้ดิ เนี่ยสุดยอดมันคือสุดยอดของสุดยอดของวิวอะครับทุกคน เนี่ย กล้องผมอาจจะไม่สวยนะถ้าเกิดใช้ iPhone นี่กล้องมันจะสดใสมาก โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายทีตอนลงลิฟต์ดีกว่าตอนลงลิฟต์มัน ได้เวลาลงลิฟต์กันแล้วไปแล้วทุกคน รู้ไหมด้วยโอ้ยจริงๆตอนนี้สี่คนเดียวเยอะจัดแต่ว่าขึ้นดีกว่า แต่ที่เราลงลิฟต์มานะครับ ก็เผลอเซลฟี่ไปแป๊บนึงนะ แล้วตอนเนี้ยเราก็เข้ามาอยู่ในที่ที่มันแบบ โอ้ยยังมีลมอยู่เลยนะ เขาบอกว่า 13 เอ้ย 11 องศา ผมว่าไม่น่าใช่นะ น่าจะเลขหลังเดียวนี่คือที่ดูดิ ผมต้องกำมือจนแบบ มือเป็นอย่างเงี้ย เอ้ย เด็กไม่หลับไม่นอนทุกคน เออว่าแต่เราก็ไม่หลับไม่นอนเหมือนกันนี่นะ นี่ 4 ทุ่ม 20 องศา 12 ครับทุกคน และตอนนี้นะครับเรากะว่าจะไปจองสนามบินตั้งแต่วันนี้เลยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราน่าจะต้องออก 11โมงครึ่งอ่ะ ก็เดี๋ยวไปซื้อขนมกินด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมจะกินของง่ายๆนะ พรุ่งนี้เราต้องเที่ยวเยอะที่สุดผมกะว่าจะกินเลกับเจเล่นะ อุ๊ยลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ไม่น่าติดลิขมั้ง เราต้องไปสายอุเอโนะโตเกียวไลน์นะ แต่ว่าทุกคนดู ไม่มีเลยอะทุกคน โถมีบันไดเลื่อนมาขึ้นบันได ครับ ตอนนี้ต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะพึ่งพาใคร คือหาสายรถไฟไม่เจอโห อันนี้ก็อาริกาโตะไซมัสอย่างเดียวเลย ขนาดนักท่องเที่ยวก็ยังไม่รู้เลย ไม่มีใครรู้อ่ะ เราต้องไอ้นี่แหละ ต้องพึ่งพาคนที่น่าจะพึ่งพาได้ที่สุดนั่นก็คือเจ้าของนะ พึ่งพาได้จริงๆในสถานีขอบคุณมาก นี่นะครับ สรุปมันคือทางนี้ ขอไปก่อนไม่รอแล้วนะ ชึบ ฮ่อรอดตายแล้วทุกคน ไออีโอเนะอ่ะอีโอโนะไลน์เนี่ย หาแทบตายกว่าจะเจอ จริงๆ อันเนี้ยไม่ใช่อันที่ตั้งใจที่เราจะไปนะ แต่ว่าเห็นว่าไปอุเอโนะได้เหมือนกันไงก็เลย จัดซะหน่อยแล้วรถไฟมาแล้วเราไม่รีบหน่อยเหรอ ไม่รีบ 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 วันนี้เรานอนดึก ปกติเนี่ยเราจะยืนอยู่เฉยๆ แต่ครั้งนี้เราขอเดินนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ดิ อยากเดินอะอยากออกกำลังกายโอเค โอ้โห ไม่มีที่นั่งแน่เลยโหทุกคนคนอย่างแน่น โหโหโหทุกคนวิวสวยวิวสวยวิวสวย ก็ได้ถึงสถานีของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมปรับกล้องเป็นมุมผู้ใหญ่อยู่นะ มุมก็จะสูงๆเลยนะทุกคน เราไปซื้อตั๋วขึ้นสนามบินกันละละละครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่เราเคยนั่งชินคันเซ็นแบบของแท้นะครับ จำไม่ได้นะว่าครั้งแรกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าตังค์เหลือเท่าไหร่ 83 บาท เอ้ยอ๋อ200 กว่าบาท ดูผิด 254 บาท 83 บาทอะไรเนี่ย เออลืมบอกเลยนะว่าไอ EP ก่อนนะเรากินสตรอเบอรี่ไปแล้วนะที่เราซื้อมา แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าเรากินนอกคลิปไง แล้วก็ตอนกลับนะเราก็จะซื้อสตรอเบอรี่กับบองชัยมาด้วย อ้าว ปิดเหรอ อดซื้อชอเบอร์ครับทุกคนจำได้ไหมเมื่อวานเราติดอยู่ตรงนี้แหละอุ้ยหนาวไปทุกคนข้าม zebra crossing กัน นี่นะครับ ลิฟต์ออกอีกด้านหนึ่ง โถ่เอ้ยแล้วก็นึกว่าลงเยอะที่แท้ลงแค่นี้เอง นี่ลงมาแค่นี้ เขาเรียกว่าทางสำหรับคนลากกระเป๋าเรามาทำไมก็ไม่รู้ เนี่ยตรงนี้ก็มีบันไดเลื่อนจะเดินลิฟต์ให้เหนื่อยทำไม โหอุตส่าห์เสียตังค์นั่งมาทุกคนปิดตั้งแต่2 ทุ่ม โอ้ และปัญหาคือเราต้องเดินกลับด้วยนะไม่ใช่ นั่งรถไฟกลับนะเดินกลับ แต่นี่คือไฟล์บังคับเลยนะคะว่าเราต้องซื้อหนมเพราะว่าพรุ่งนี้เรากินหนมเป็นอาหารไงเรากินไม่เยอะพรุ่งนี้เราเดินเที่ยวเราจะไม่เติมเงินใส่บัตรนะครับทุกคนเราจะใช้เงินสดเท่านั้นตอนนี้ 4 ทุ่มกับ 50นะใช่เราไปซื้อพรุ่งนี้ก็ได้ตอนนี้ 4 ทุ่มกับ 50นะมันเป็น 5 ทุ่มอ่ะทุกคน เราต้องจดจำบรรยากาศนี้ให้ได้ อันนี้คือในซอยนะครับซอยที่มีของกินตอนนี้พ่อแม่ผมจะหากินเตี๋ยวนะครับก็เชิญเลยตามสบาย ผมก็อาจจะจิบๆนิดๆแต่ก็ไม่กินนะเพราะว่าผมกินอาหารมาแล้ว ผมได้กินตามที่หวังด้วยนะคือไก่ KFC ยังเย็นจริงๆเลยทุกคน เนาะมันเย็นแล้วว่าไหม เนาะเย็นมากอ่ะคือแบบโหซุปเปอร์หนาวเลยเนี่ยทุกคนดูดิผมปลิวกันหมดบายทุกคนข้ามทางม้าลายที่แบบโหโคตรใหญ่เลยอะทุกคนคือแบบเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นนะ วันนี้ทุกอย่างที่เราวางแผนมาเกิดจะผิดแผนทั้งหมดเลยนะตอนกลางคืนน่ะ ตอนนี้คือ9องศา10องศานะครับแล้วก็ windy windy สมชื่อ แล้วก็ทุกคนก็ขอตัวกินกงตงก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวเจอกันตอนกินกงตงก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันตอนกินเสร็จเลยลืมบอกเลยตอนนี้นะคะเป็นเวลา5 ทุ่มนะคะผม5 ทุ่มเกือบครึ่งแล้ว นี่นะครับแล้วก็กินบะหมี่เสร็จแล้วนะครับก็เดินก่อนละกันยังไม่อยากนอนอ่ะ จริงๆก็ไม่ค่อยมีคนแล้วแต่ว่ามีลมหนาวมากโอ้โหขนาดทหารยังบ่นหนาว หนาวจริงเลยเลยนะ
กลับไปรู้สึก
ใช่ กลับไปร้อนให้มันเพื่อนเลือก ระหว่างร้อนกับหนาวเอาอะไรดี อุ้ยทุกคนดูลมไม่ไหวนะ อย่ามีลมมานะ อย่ามีลมมานะ ไม่ไหวจริงๆทุกคน เย็นๆๆ แม้กระทั่งไม้นะแม้กระทั่งไม้ถ่ายรูปนะโอ้ยันเจี๊ยบอะอะไรใส่หัวละ โอ้ทุกคนตอนนี้คือผมวิ่งไม่ไหวแล้วนะ คือแบบ โอ้ยคือมันเมื่อยมากอะเนี่ยผมเดินไม่ทันเขาเลย ตอนนี้คือเรียกว่าใส่ฮู้ดแล้วนะคะเพราะว่าแบบ อากาศมันหนาวมากอะครับทุกคนดูดิขนาดคนนู้นคือยังใส่ฮู้ดเลย ทุกคนดูดิเขตนี้เราเริ่มคุ้นๆแล้วหมายถึงผมนะไม่รู้เพื่อนๆคุ้นหรือเปล่าแต่ผมคุ้นมากเลยพอเลี้ยวไปมันก็จะเจอโรงแรม คิดดูดิขนาดพ่อผมยังเมื่อยอ่ะแล้วผมนี่จะไม่ซุปเปอร์เมื่อยเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนรวมๆกันนี่เป็น190,000แล้วนะทุกคน190,000ทุกคน
อาทิตย์นี้มีเป็น 190,000
คือปกติเนี่ย ครั้งก่อนๆนะผมจะมีรถเข็นนะแต่ว่าครั้งนี้ผมไม่มีแล้ว ครั้งก่อนนะคะตั้งแต่ครั้งก่อนอ่ะผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูนะผมไปไต้หวันแล้วผมก็บริจาครถเข็นให้กับแม่บ้านไหม นั่นแหละผมก็บริจาครถเข็นให้กับแม่บ้านนะแม่บ้านดีใจเลย คือรถเข็นอันนั้นอ่ะคือเวลาที่ผมเกิดอ่ะ มีใครซื้อให้นะ อุ้ยเหมือนห้องซาวน่าเลยทุกคนอุ่นมาก ช็อปของนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาช็อปต่อเพราะว่าผมจะซื้อหนมไม่ได้ซื้อหนมเลยเมื่อกี้ ซื้อแค่เลถุงหนึ่งนะครับเพราะว่าแบบที่นี่ก็มีเลนะแล้วก็เลอร่อยนะครับผมว่าเลอร่อยนะ30 บาทนะประมาณราคา ก็ที่นี่ถึงว่าเลอร่อยนะผมเคยกินแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาซื้อแบบสะใจอีกรอบ ผมว่ามันเย็นกว่า11องศานะเครื่องมันเขียนว่า11องศาแต่ผมว่าเลขหลักเดียวแล้วนะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเงียบมากนะคะผม เนาะเสียงเงียบเนาะ เนี่ยเจอป้ายรถไฟด้วยครับทุกคนปกติแล้วก็มานั่งตรงนี้ตลอดเลยนะชินโอมากาเสะอะไรสักอย่าง บายทุกคนข้ามทางม้าลาย จริงๆอากาศมันเย็นนะแต่ว่าผมทนไหว ค้างอยู่ตอนที่เดินไม่ไหวใช่ไหมแล้วภาพมันก็ตัดมาเลยใช่ไหมพอเครื่องมันเย็นเกินอ่ะเครื่องมันจะดับไปเลยทุกคน ก็ตื่นมานะครับไม่ใช่ตื่นมาดิตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาเกือบจะ 1:00 นนะครับเป็น เที่ยงคืน48นะครับ เนี่ยครับทุกคนเห็นไหม ของแท้นะครับทุกคนก็คือแบบ ผมก็จริงๆไม่ได้ง่วงเลยนะเมื่อกี้ไปแช่อ่างด้วยเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ EP 7 part 3/3 นะครับเจอกัน EP 8 EP สุดท้ายเลย